คนบ่ได้อยู่บ้านแล้วเนาะกลับมาจั่งซี้แหมแล้วมาเห็นทางรถไฟแหมคือสิตื่นตาเด้
เรื่องราว
เขาเจ้าเฮ็ดดอกติเนี่ย
ไม่ชอบมองเลย นี่เสียวระดับ
โอ้ระดับนี้มั้ง เพราะว่าอัน อันนั้นก็ หม่องซีมามันก็ โอ้นี่น่ะ
อืม อืม
ขี่ไปได้อยู่ ห้ามผ่าน ใช้เฉพาะโครงการรถไฟ ไม่ใช่ เอ้า มันทางคู่จังไหนวะ กลางนี่บ่อันนี้สิเป็นทาง
อันนี้ใช้เที่ยวทุกวัน
เออ
ถ้าเจ้าเอานี่นี่
โอ้มีไปอีกเลย อันนั้นฮอดใส่
นั่นละฮอนอันนี้ฮอน
เอามันอยู่อันนั้นคือไงแท้
ในตัวก้อยมันบ่มีอีหยัง
คนท้องแหม
พวกน้องก็ตัดออกแล้วนี่เพิ่น
เอาไปใส่นี่ ขี่ไปอีกได้อยู่
ตัดอะ
ละเอียดเจริญแล้ว แต่ว่าอยู่ทางมันแมดแหมยังไงอ่ะ
เนี่ยเจ้าก็นี่ผมผมแล้ววันมันบ่มีอีหยังมันก็เลยโล่งๆ
อ่า
อันนี้ก็เลย
โอ้มันฮอดหลักพุ่น
นี่ค่ะ
เปียง
สามรอบรอบ ไม่ถูกกู้ไม่ถูก
เดี๋ยว ต้นม่วงต้นหนึ่ง ได้ยังหมื่นมัน แสนเลยดีเนี่ยก็
เที่ยว
ต้นมะม่วงต้นเดียวเนี่ยนะ
หมอ
เอาเฮาจังไหนเนี่ย เดาว่าได้เลย
นั่งนั่ง
มาพี่ แต่ก้อยคือว่า ก้อยเบื่ออยู่สุดแล้วไหม ก้อยต้องถอดนะอันนั้นโอ้ซีซีเป็นสะพานตัวเพิ่นนั่นเห็นบ่ นั่นแหม
ไป
บ่ไปก็ที่มาซ้ำนี่ซื้อให้กล้องได้เห็นซื่อก้อยเสียนั่น ก้อยสิตัดเอาไหม กลับตัวเพิ่นบ่ให้บุกรุกเด้ที่เขาเจ้าเนาะ วันที่เฮาแหม ขี่ไปจั่งซี้ได้บ่นี่
ที่ฝังนะ
เอ้า รถก้อยมันบ่ย้านเด้ล่ะ ขี่น้ำปลาอ้อยก้อยก็ขี่มาแล้วแหม ขี่บูล่องอ้อยขี่บูอั่น
ถ้าแบบสร้างไป
แต่
ก่อน
อืม ถ่ายมันแล้วกันเดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่ง ว่ามันสิเป็นจั่งใดต่อไป คนบ่ได้อยู่บ้านแล้วเนาะกลับมาจั่งซี้แหมแล้วมาเห็นทางรถไฟแหมคือสิตื่นตาเด้
เรื่องตามพูดแล้ว
เพราะว่ามาอัพเบิ่งอัพให้เบิ่งอยู่แล้วล่ะเอามาให้เบิ่งอยู่แล้วเดี๋ยวคันมันหามันพัฒนาไปอีกจักเดือนสองเดือนผมก็สิมาอัดให้เบิ่งคือเก่า เออเดี๋ยวฮอดหลักแดงๆเห็นบ่บุกล้องพอผมเอา เอาไว้หน้าเอิกกล้องไว้หน้าเอิก เจ็บลมบ่รู้ว่าเจ็บลมดีบ่ แสงก็บ่รู้ว่าเป็นจั่งใดเพราะว่ามันย้อนแสงแต่ผมเชื่อมั่นในกล้องแล้วผมว่ากล้องผมเอาอยู่ เฮาไปไสนี่ ไปเบิ่งป่าหญ้าติ เนี่ยทางรถไฟกำลังสิเฮ็ดกำลังสิแล้วบ่แม่นกำลังสิแล้วดอกดนอยู่ดนอยู่
อีกเจ็ดสิบ
เออปีเจ็ดศูนย์อีกหลายปีอยู่ ได้
เวทีนี่ไหม
แต่
เวทีอยู่นี่ไหม
มาขายน้ำปั่นติขายน้ำปั่นให้รถไฟ
ทางรถไฟ
เจริญเนาะเด้ ละเอียด
รถไฟมาแต่ละเทียสะเทียนถึงนี้
เฮ้ยบ่ว่าแล้วทางคูพร้อมเนาะ อันรถไฟก็สิเป็นรถไฟพวกกันความเร็วสูงแหม เออคือสิ แล่นหูหลับตับใหม่ เจริญครับ ผมไปขายของผมก็เห็นหลายอยู่อยู่บนท้องยังไง อยู่ทางอัน สี่แยกไฟแดงเป็นบัวขาวโอ้ใหญ่ใหญ่อี เจริญเนาะเด้ หาผู้ใดไปอยู่กรุงเทพ สี่ห้าปีกลับมานี่โอ้ยหลง ป๊าดบ้านกูเจริญปะนี่อันทีเลย
ก็คือยัง
อ่า
เรื่อง
อันนี้เอามาเก็บบรรยากาศให้เบิ่งซื่อดอกพาขี่รถพาลูกกินนมซื่อบ่มีหยังอัด อัดไปจั่งซั้นน่ะหา หาคนอยากเห็นไปอยู่กรุงเทพเนาะเบิ่งคลิปผมก็สิ คิดฮอดบรรยากาศ บ้านๆจั่งซี้แหม
ว่านี่
อ่า
บุกต้นแล้วนั่นไหม
โกโก้
ไม่อ่ะที่เข้ามาปลูก หน้าบ้านที่ของเสีย
โอ้ยพอดีเลยเนาะ บ่ต้องเออ สุดยอดเลยบอกเลยอีหลี
นั่งนั่งที่หน้าบ้าน
เออ ของเฮานั่นอยู่หลังบ้านนั่นใหญ่หลายก็บ่ได้เด้นั่น ได้ตัดถิ่มนี่นั่น อันนี้นี่เออสบายเลยโอ้คือผมมาปลูกวะ คือมันเชียงเถอะไม่ทำหมองจอดรถเถอะ
คือแล้ว
เออ เดี๋ยวมากัน บ่โดนดอกหน้าก้อยเฮ็ดคลิปปีหน้าก้อยก็ดังแล้ว
นะ
ห้าคนชินฮอดบ้าน
ลูกเอาเงินเราไว้ ว่าจะต้องหา
อิหยัง
ว่ามีผมอยู่
เฮ็ดก็เฮ็ดตัวก้อยเฮ็ดหยังก็เฮ็ด
เจ้ามือหยิบเจ้าผมมัน
เออ
มันแล้วอ่ะมองมันมันแล้วมันกินอ่ะ
เออ สิไปหยัง บ้านท่าเสียวแต่ขนาดผมบ่ได้อยู่ไปตัดอ้อยสองเดือนกลับมา มีแต่เรือนหลังใหญ่ๆขึ้นมาบักหลายหลังเนาะ สองเดือนนี่เนี่ย ถ้าผู้ใดไปอยู่กรุงเทพจัก สองสามปีเป็นคนบ้านท่าเสียวจั่งซี้แหมกลับมามาเบิ่งบ้านอีกเที่ยหนึ่งโอ้ แปลกหูแปลกตาทันที เจริญขึ้นเร็วบ้านบ้านเฮา อาจสิส่ำนี้ล่ะอัดคลิปให้เบิ่งซื่อ